มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี เป็นถิ่นที่สูงค่ามหาศาล
รับสืบทอดยอดวิชาคณาจารย์ เป็นสถานรวมรักสามัคคี
สวัสดีครับบัณฑิตใหม่ทุกท่าน สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ขอแสดงความยินดีด้วยเป็นอย่างยิ่ง ในโอกาสที่บัณฑิตทุกท่าน จะเข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ในวันพฤหัสบดีที่ 8 กันยายน พุทธศักราช 2565 นี้ สมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี มีจุดมุ่งหมายสำคัญ เพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างอาจารย์ศิษย์เก่า นักศึกษา และมหาวิทยาลัย เพื่อผดุงเกียรติคุณของสมาคม สมาชิก และมหาวิทยาลัย รวมทั้งส่งเสริมสนับสนุนทุนการศึกษาและกิจกรรมต่างๆของนักศึกษา คณะกรรมการบริหารสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ชุดปัจจุบันประกอบด้วยคณะกรรมการรวม 27 ท่าน โดยผมนาย Sommaluck Naklada ดำรงตำแหน่ง นายกสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี เพื่อเป็นการสนับสนุนและสร้างโอกาสทางการศึกษาในแต่ละปีสมาคมได้มอบทุนการศึกษา ให้แก่นักศึกษาที่ขาดแคลนทุนทรัพย์เป็นจำนวนเงินไม่น้อยกว่าปีละ 200,000 บาท เพื่อแบ่งเบาภาระของผู้ปกครอง นอกจากมอบทุนการศึกษาให้แก่นักศึกษาแล้ว สมาคมยังมอบทุนสนับสนุนกิจกรรมต่างๆของนักศึกษา เช่น โครงการมารยาทสืบสานวัฒนธรรมไทย โครงการปลูกป่าร่วมกับโครงการลูกพระดาบส โครงการออกค่ายอาสาพัฒนาของนักศึกษา ชมรมค่ายอาสาพัฒนา งบสนับสนุนการสร้างฝายชะลอน้ำที่ตำบลป่าเด็ง อำเภอแก่งกระจาน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ งบสนับสนุนการออกค่ายอาสาพัฒนา สร้างอาคารอเนกประสงค์ที่โรงเรียนบ้านทุ่งหินปูน จังหวัดเพชรบูรณ์ สนับสนุนงบประมาณช่วยเหลือ ผู้ประสบภัย ช่วยน้ำท่วม ปี 2554 เพื่อเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างสมาคมกับมหาวิทยาลัย สมาคมได้เข้าร่วมกิจกรรมกับมหาวิทยาลัยอย่างสม่ำเสมอ เช่น งานวันสถาปนามหาวิทยาลัย และงานแสดงมุทิตาจิตแด่อาจารย์ที่เกษียณอายุราชการ เพื่อเป็นการหาทุนสำหรับเป็นทุนดำเนินกิจการของสมาคม ทุนเพื่อการศึกษา ทุนสนับสนุนกิจกรรมของนักศึกษา ตลอดจนทุนเพื่องานสาธารณประโยชน์สาธารณกุศล สมาคมจึงได้จัดสร้างเหรียญเม็ดแตงสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รุ่นศิลป์สำริด ให้อาจารย์นักศึกษาศิษย์เก่า และประชาชนทั่วไปได้เช่าบูชาเพื่อเป็นสิริมงคล โดยนิมนต์พระเกจิอาจารย์ผู้ทรงวิทยาคุณมานั่งประกอบอธิษฐานจิต ตามข้อบังคับของสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรีกำหนดว่าผู้ที่เคยเป็นนักศึกษาและอาจารย์ในมหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี เป็นสมาชิกสามัญของสมาคม หรือบัณฑิต มหาบัณฑิต และดุษฎีบัณฑิต ทุกท่าน เป็นสมาชิกสมาคม จึงขอเชิญทุกท่านลงทะเบียนเป็นสมาชิกสมาคม ประเภทตลอดชีพ โดยชำระค่าลงทะเบียน 200 บาท เพื่อเป็นการตอบแทนและแสดงความยินดีกับบัณฑิตทุกท่าน สมาคมขอมอบของขวัญ เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช รุ่นศิลป์สำริด แก่บัณฑิตทุกท่านที่ลงทะเบียนเป็นสมาชิกของสมาคม ในนามคณะกรรมการสมาคมศิษย์เก่า มหาวิทยาลัยราชภัฏธนบุรี ขอบารมีองค์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จงดลบันดาลให้บัณฑิตใหม่ทุกๆท่านมีความสุข มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ